ว้าว
ตายปะ
เริ่มจากหน้าโทนี่ไหมเพื่อน
ไม่ไม่ไม่ work เดี๋ยวเราไปตีเอาตีปั๊มเนี่ย เดี๋ยวเล่นริมทะเลกดปั๊มอ่ะแล้วเข้าไปทิม
มันต้องวนอ้อมอยู่เลยไหม
อืมมาเล่นริมเลทางซ้ายมัน
หลังไม่น่ามีวนมาเราอยู่สุด
คิดว่าปั๊มอาจจะขยับ
ไม่น่ามีนะผมว่าปั๊มอ่ะ
ใช่ มีน่าจะตีเดียวบาง
มีรถขับด้านหน้า
ตรงไหนวะ
ขึ้นขวา
ขึ้นปั๊ม
มันไม่เข้าปั๊มใช่ปะ
ปั๊มเข้าปั๊มปะ เข้าปั๊มเข้าปั๊ม
เลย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 ขึ้นมาอีก มีปั๊มตัวนึงตัวเดียวพี่โคปั๊มตัวเดียวกี้
ทิมเลยทิมเลย
ออกช้าสุดอ่ะ
มาดีมาดีมาดี
ทางซ้ายมา
มีเมื่อกี้ขวา
สองตัวนะ
เขาจะบอกแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวกำลังออกพี่ซ้ายมือเจอ
ไม่ได้ตัวนี้
คนมาหลังกูคน
ที่ผมจะทางนี้ออกทางนี้
มาแบบ
เอาโดนน้ำมันยิง ตัวนึงนะ
ตัวนึงสวย โจโจโจ
เจ็บตัวหนึ่งเท่านี้
ผมเยอะอยู่
มีหลังบ้านนะ
ที่เข้าไปเติม
เติมชนทางกูนะ
สามตัวเลยหน้า
อยู่ตรงนี้ ยิงฟรีเตะอยู่
รออีกเหลือคนเดียว
เหลือข้างหลัง
ผมได้อยู่
ทางซ้ายจะวิ่งทางซ้ายโจ ให้มอนเล่นให้มอนดึงได้นะ
น็อกสอง
ข้างนอกนี่ไหม
ได้เลยโอเคโอ้โหไม่ทัน
ตัวเดียวนะ
ชาร์จเลยเนาะ
เล่นก่อนได้นะชุบก่อนได้นะ
เงียบนะขอขอสมาธิก่อน
ไม่ดึงเพื่อนไม่ได้ดูอยู่ อีกลูก พี่มองไม่อยู่ตัวนี้มันจะชุบนะตัวนี้เน็ตเลยเน็ตเลยเหลี่ยมปั๊ม
ไม่มีเน็ตพี่
ให้คนอื่นชุบเอาที่พี่เอาที่พี่
ต้นมา
เขาเล่น
เน็ตตรงนี้
ดึงได้
ผมชุบผมชุบ
อยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่ใช่ตรงเหลี่ยมปั๊มเหลี่ยมเหลี่ยมมุมอะมุมกำแพง
ชุบอยู่นะ
เออโอเคดีละ
มันไปเล่นอะไรที่ต่อ
ดูเร็ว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 
เฮ้ยติดโอ้ มีลูกนึง
เล่นต่อไหวใช่ปะ
ปล่อยไป
นี่ไหนไปดิกูชี้กำแพงนะ
ร้อย
มีสองตัวนะดึงมาแล้วนะเล่นเน็ตได้นะ
ยื้อพอนะไม่ต้องรีบเล่นนะ
ผม
หมดเลยมัน
โอเค หมดไหม
หมดหมดหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่สวยสวยมากโถ เดี๋ยวเก็บของ รอปิดหลังให้ให้ให้จบ
แล้วพี่โจเดินมาดูดระเบิด
วิ่งมาอย่างเท่เฮีย
ถอยไม่ทันหรอกอย่างนั้นนะไอ้เหี้ย เอ๊ะระเบิด
ไอ้ตัวนี้เอาเน็ตมาคืนกูด้วย
วงใกล้แล้ว
เอาไปเอาไป นี่นี่ข้างหลัง
ขึ้นไปเช็คเฮ้ยเดี๋ยวขวาจะวนมาระวัง
ยาน้ำไม่มีหรอมียาน้ำ
ผมเหมือนกันเลย
เฮ้ยเน็ตลั่นโอ้ดีเลย
พยายามเล่นรถใหญ่นะ
จะไปเล่นทางซ้ายนะทางขวาเฮ้ยเน็ตใครอ่ะ
เน็ตเน็ต
พี่โจ้ขออย่าน้ำหน่อย
ไม่มีเหมือนกัน
เฮ้ย
รถไม่มีนะเอารถมันไปได้ พร้อมยังใครพร้อมแต่กูสเกลออกซ้ายดูก่อน
ตะโขบไม่มี
เฮ้ยเมื่อกี้มา
ขับ
Watch out!
จอดปะ
ไม่จอด
ไม่จอดไปต่อ
สองคัน
ไอ้มึงมาช่วยกูกดตรงนี้หน่อยมึงมาช่วยกูกดตรงนี้หน่อย
มันจอดมันจอด
ขยับขยับมาซ้ายเลย
รถผมจะระเบิดจะรอบอก
ไปไปไปกูล็อกให้
แต่มันโดนยิงเหมือนกันอ่ะ
อย่าซ้ายตรงนี้หน่อย
บักกี้บักกี้เห็นปะที่มาร์กอะที่โคมาเออเคลียร์ดิตัวนึง
กูล็อกให้อยู่
ไปดีแล้ว
คิดได้คิดได้
ขับขึ้นไปตรง
เข้ามาแล้ว ไม่มีที่ไม่มีเคลียร์ตายแล้ว
เฮ้ยบนหัวมีตัวนึง
smoke smoke ไอ้มอนลงมาเล่นต่ำ smoke คอสขวาเพื่อน
ล็อกหนึ่งกลับมาทำ
ตรงที่ผมยิงมีตัวนึง
เข้ามาตัวนึง
มีตัวนึง
ตรงพวกกูคอสฟรีวินเพื่อนมีแค่ค้ำพอ
กูมีเน็ต
เออไม่ยื้อมัน
ตรงนี้ รถ
ที่บนใช้ได้ปะ
ไม่ได้พี่ล้อแตก โอ้ดี
นี่เหรอ
ไม่สมมติ
ลุงพูดด้วยไม่ต้องปลาอะไร
เราสโมกปลาเออ
ยิงสาระมึงต้องพูด
ไม่อยู่ปะ
น็อกน็อกน็อกต้องกูน็อก
ไอ้สิบเอ็ด
ผมขับไปเล่นกับพี่โค้งนะเว้ยกูวีแปดสองไป
เออจัดไป
อีกตัวมันอยู่ไกลอ่ะ
ปิดให้หนึ่ง
เฮ้ยชิ้นเนิน
ที่นั่นพี่เหรอ
ไม่เห็นตำแหน่งวันนี้ไปเติมเท่านี้
มาคนนึงนี่อีกคนนึงมาอีกคนนึงแปะในวงไว้คนนึงมาอีกคนนึง
มันไป
เสร็จแล้วพี่โค้ง
ข้างหลังหลังวิน
Watch out!
ผมขับล่อให้
เจ็บแล้วเจ็บมาก
พี่ฟัง
เดี๋ยวหน้าผมพี่โค้ง
สวย เดี๋ยวน็อก
ตายพี่
สวย
รีเซ็ต เอากลับมาหากู
รถไม่มีนะต้องรับ
รถมันยางแตกเหรอ อ๋อได้อยู่ผมมีผมมีรถ
รถระเบิดรถระเบิด
พวกมึงมองกราฟให้หน่อยดิกราฟฟ้า ไม่งั้นเราจะคุมไม่หมด
ไม่เดี๋ยวเราขยับขยับไปก็ได้ไปโจ้พยายามจะแซงขึ้นข้างบนอ่ะ
มีรถจอดจัง
แต่มันเป็นมุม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 เปิดเว้ยเดี๋ยวกูแตะขึ้นไปให้
ซ้ายนะ
เออซ้ายมันไปไปเยอะไม่ได้
มีรถมีรถเยอะรถระเบิด
มีรถจอดเต็มเลยเอ้ยรถขับออกไหมปะเมื่อกี้ ซ้ายอ่ะขับรถลงมา
ตีซ้ายตีซ้ายเลยตีซ้ายเลยจริงข้างบนนะ
บอมยามนี่
ขับขึ้นมาแล้ว
เห็นป่ะตรงกูตรงกูเห็นป่ะ
Marked a location.
มองไม่เห็นนะจากฝั่งนู้น
มันมีหินทางซ้ายอีกนะระวัง
ผมเรื่องขวาผม
ซ้ายเป็นเนิน
เนี่ยตรงนี้มีตัวหนึ่ง
ต้องระวัง
หลังรถ
ไม่เห็นเพื่อน
ไอ้คนนี้นะ ผมหน่อยฮัลโหล ขึ้นไปดิ
ไหน ไปเลย
สอง
ตรงไหนเนาะ
หน้าผม
ลองซ้าย
แต่ไปเติม
วงตีตีมันตีมัน
รถกูน้ำมันหมด
เก็บมา
เฮ้ยมีบ้านเจ็ดแม่
เหลือแค่สองนะ
กูความยา
ซ้ายมีอีกว่าซ้ายอ่ะ
มีซ้ายบ้านมีซ้ายบ้าน
ไม่ชัวร์พี่บ้าน
เฮ้ยขวาล่างรถมา
ขวาขับออกปะ
ออกไปแล้ว
เริ่มจากซ้าย
ขวาจะออก
ไม่เอาครับ จอดนี่ เอาละ
ขึ้นบ้าน
บ้านยังมีอยู่ปะ
รอนะค่อยๆเล่นแปะวงไปก่อน
เฮ้ยระวังดูเหลือเราแปะ
หัวแตก
ฝั่งนี้ได้
ตรงนี้ตรงนี้ข้างบนเนี้ยเหลือไม่ครบ
มันโดนยิงกัน
ที่เดียวกันอ่ะ
เหมือนป้อมมีอะไรแบบเมื่อกี้ผมเห็นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นมุมนี้ก็ได้นะความจริงแล้ว set position ดีๆหน่อย
เราอยู่ขอบอะพี่ โจ ตรงนี้มีนะ
โอเค
set position ดีๆหน่อย
เออเราอยู่ขอบอะพี่โจเล่นตรงนี้ก็ได้
ถ้าสมมุติเรา
ปิดหลังปิดหลัง
อ่าฟังกูนะกูคอ
กลับไปเล่นหลังสองคน
ถ้าสมมุติเราเราแปะตรงเนี้ยเราจะยิงบ้านฟรีเว้ยเป็นเนินสแนปตรงเนี้ยเรา
เออ ไปดิไปเล่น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 ไปสองคนพี่ดูขวาให้
เออ ขออีกคนนึงอ่ะ
ไอ้มอนไปดิ
เฮ้ยตรงนี้มีคนขับรถ
กันขวาให้หมดอ่ะ
ควันอยู่
ไม่เห็น
เรากดฟรีนะมุมเนี้ยกดฟรีหมดเลยนะไปเล่นได้นะ
พี่เจ้าผมได้นะ
ขึ้นมาเล่นตรงพี่ก็ได้
โอเค
โทรโทรไปช่วยหมดได้ไหมพี่เล่นปิดตรงนี้ให้
พี่โคกเมื่อกี้ขับมา
เจ้ามีไฟแกนอ่ะ
เปิดสิ
หลุมนี่เหรอ
ไม่หลุมขวาพี่ที่มันขับรถเข้าไปอะ
ต่อหนึ่ง มีอันเดียว
ทิ้งไปหนึ่ง
หลุมข้างหน้าพี่อะ
เดี๋ยวประมาณนั้นเลย
หลุมเนี้ย
กูกำลังมองบ้านให้อยู่นะ มีบักกี้ขับรถ
ขับรถใครบ้างเมื่อกี้พี่เปียพี่หก
ปี
พี่โคเลยพี่โจ
พี่ปิดฮะ เล่นเลย ไปเล่นข้างบนนะซ้ายมีใช่ปะ
ซ้ายไม่มี
ใช่
รู้แค่บ้าน
ซ้ายซ้ายอยู่ในบ้าน
ขอบวงเคลียร์นะขอบวงเช็คขอบวงอยู่
นี่ข้อหนึ่งก็ได้ที่สองที่สองนะ
หลังเคลียร์นะเว้ยหลังเคลียร์เล่นเลย หลังปิดแล้ว
เฮ้ยรถบ้านหลังอ๋อใช่โถ
หลังปิดหลังปิดกูมาเช็คให้
โอเคโอเค
สมมติมีตัวหนึ่งนะตัวนี้ระวัง
เฮ้ยมันจอดเป็นโค้อะสองตัว
โจโจ ก็ได้ก็ได้ น็อกปะ
น็อกตรงล่างมีตัวค้ำอยู่ น็อกต่อ
ในบ้านมีนะคุณตี้
เราดูวงเราดูวงอย่าเพิ่งเล่นเยอะ
ไม่คุณตี้ก็ตีเดียวกันนะ
เราดูวงนะเว้ยอย่าเพิ่งเล่นเยอะ
ให้เหมือนบ้านนี้มีเลย
มีมีอาจจะมีบ้านนั้นน่ะ ตอนแรกกูไม่รู้ว่าบ้านมีหรือเปล่าตะมงสิบเอ็ดนะค่อยๆเล่นนะโพซิชั่นเราสวยอยู่
เน็ตเช็คเข้าห้องข้างใน
ใช่ อืม ไหลเดี๋ยวไม่พี่โค้กปะเดี๋ยวจะตีบ้าน
ไปเล่นขวาไปเล่นขวา
กลับไปไหนขวาขวา
เล่นกับพี่โค้ก
มารอกูได้
กูไปด้วย กูไปด้วยกูไปด้วยมัน
แต่แต่แต่ดักข้างบนไว้ดักข้างบนไว้ก่อนข้างบนหมดยัง
งั้น งั้นงั้นมอนดักข้างบนกับพี่ค่อยลงไปโทนี่ไปเติม
ได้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 
ใครมีน้ำปะวะ
กูมีกูมี
เอามาดิ
โทนี่ดักมุมนี้ได้นะ
โอเคพี่ขอจะน้ำไปดิไอเวฟตายอ่ะพี่พี่โค้ก
มามา มาสองข้างรถเลย
ใช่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 
เหลือ
ข้างล่างเหรอบีบีตัวหนึ่งมั้ง
เหลือแค่สิบสองคน
น้องสิบวินะ
เฮ้ยหลังยิงกูมา
บ้านยังอยู่ เดี๋ยวเรา
ข้างบนยิงกูมา
ผมไปช่วยเอง
ดึงได้ใช่ไหม
ดึงกูได้นะ ดึงได้ดึงได้แต่สโมองปิดขวาหน่อยสโมองปิดซ้ายก็ได้ตัวนี้สโมองปิด
มันจะเดินนะพี่โจข้างบนวิ่ง
กดให้จบนะ
เอาปะ
มันน็อกแล้ว
ท่อถ้าวนมามึงวนมาเล่นตรงนี้เลย
ข้างบนน็อกหนึ่ง ต้องผมมาร์กกันต้นไม้
แล้วค่อยมาแปะ ตรงเนี้ย วี พี เหลือแค่ตัวเดียวเว้ย
อืมมันซ้อนบักกี้มาแค่สอง
ไม่ไม่มันน็อกมันตายไปสองแล้ว
กล่องโจ๊กเกอร์ใครวะอยู่หลังต้นไม้เหรอพี่โคก
ใช่ใช่ไม่ไม่หลังหินหลังหินหินไกลเนี่ยตรงเนี้ย
พวกกูแปะตรงไหนได้บ้าง
อ๋อ
เฮ้ยข้างบน
เออ
รถแตกขับลงมา
ไปข้างบนมูฟ
ข้างบนที่มันอ่ะ
ขวาสโมกพี่ขวาสโมก ผมจะหลังรถนี้พี่โคก
เนื้อเขาเจ็บเลย
สโมกขึ้น
มึงขึ้นไปปิดตัวบนนี้มึงสองคนขึ้นไปปิดตัวบนนี้เดี๋ยวเราจะเล่นสบายสบายแล้ว
ได้ได้ ม่อนมา
ผมดักขวาให้
เอารถที่แม่ขอที่แม่ขอที่แม่ล็อกดิ
เอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะเอาให้อยู่นะ
อยู่มุมนี้ม่อน
ข้างบนน่าจะคุณตี้นะโทนี่ไปไปถ่ายข้างบนนี่น้องพี่ดูที่นี่ไปถ่ายข้างบนเลย
โอเคโอเค
ถ่ายให้จบถ่ายให้จบ
มันบวกกันว่ะ
ถ่ายให้จบเราจะเล่นกราฟสบายเข้าหลังได้หมดอ่ะ
ดูวงไม่น่าเล่นอ่ะ
อย่าน็อกนะเว้ยเทรดกันดี
น้องน้องไฟน้องไฟหน้าผมอ่ะ
สวย
ว่างค่อยเล่นเพื่อน น้ำมันหมดว่ะ พี่โจ้สโมกไปนี่ดิ
เฮ้ยหลังนี้
กูเอาหลังให้กูเอาหลังให้กูเอาหลังให้มึง
ไป
สวย
สวย
สโมกไปข้างหน้าดิพี่โจ้
น้องอีก
สวย
แต่มันเล่นคนเดียวตรงนั้นอ่ะสวย
น้องสอง
มันเดินลงไอ้มอน
ลงมาแล้วนะผมลง ลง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 
จะแตก
มีลงหน้าอีกโอมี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 
ซ้ำ
หน้ากูมีใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ เอาดิ
ไปเยอะว่ะเยอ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 ะ
เอ้ยเอ้ยมีการมีการลงมีการลง
กูสโมกลงมาเล่นข้างล่างหลังรถอะ
ลองมาเน็ตลองมาเน็ตลองมาเน็ต
กูสโมกปิดขวาไปละ
มีระเบิดมาเคลียร์อันหน้าหน่อยดิ
ด้านขวาด้านขวามี สัตว์เอ้ยน็อกสองเลย
สอง ตัวเดียวตัวเดียวข้างหน้า
อยู่ตรงไหนวะข้างหน้าใกล้เหรอ
ข้างหน้าเลยหินเลย
โจนเดี๋ยวนี่เราเดินเทรดเลย
ดึงได้นะมันตายไปหนึ่ง
มันคิดถึง
น็อกข้างหน้า
สวย
สวยชุดได้
ดึงไอ้โค้งไงนี่
เหลืออยู่ไกล
ตอนนึงความยาก
ดึง
ดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
ก่อนแต่ให้ ความยากมันบอก
สี่สามนะ
ขวามี วี พี อี นะระวัง
สี่สองสี่สองสี่สอง
วงนี้ได้
ไม่แน่ใจว่า วี พี อี ตัวหนึ่งตายยัง
วงเราวงเรา เขาชุบไม่ได้ เฮ้ยเขาเดินมาจะเน็ตไอ้มอนระวัง เขาเดินใส่
โอ้โหลงแหล่งบุย
ตายหมดตายหมด
ขวาวี พี นะเอ้ยมันตายมันตายหมด
มาแล้วสวย
เดี๋ยวตัวเดียว
ดึงกูได้ เหลือแค่ตัวเดียว
สุดท้ายสุดท้าย
วี พี อ่ะ
ได้หินปะวะ
หลังหินนี่นี่นี่หลังต้นไม้นี่หลังต้นไม้นี่
เฮ้ยต่อลิงต่อลิง
ดึงกูซีเดี๋ยวเสียคิวเดส
ไอ้มอนใจเย็นก่อน เขาเดินแล้ว
ไปไม่เดิน
สวย ระเบิดเปลี่ยนเกมอ่ะเมื่อกี้
เว้ย
เว้ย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 
กูจะเปลี่ยนเกมเลยโดนไปสองอ่ะ กูสามไม่อยู่ใกล้ไอ้เฮียกลัวเขาเนตมาเขาเนตเลยเฉย